ด้วยนะครับผม oak gamerTV วันนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ นะ บรรยากาศตอนเช้าหมอกบึมครับนะครับดูหมอกกันครับ นี่ครับหมอกครับหมอก อาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับ หมอกบึมจริงๆครับ ต้องมาจริงๆครับมันถึงจะเห็นหมอก โอ้ยอากาศหนาวมากเลยครับ นี่ครับหมอกบึมหมอก หมอกบึมมากเลยครับ มันสักพักก็จะมีหมูป่ามาเดี๋ยวผมลงครับอู้ฝนตก ง่าย นี่ครับนี่ครับ <coughs> นี่หมอกควันบึมครับ ควันบรรยากาศนี่มันช่าง อู้อากาศอุดมสมบูรณ์ดีครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นแสงนะครับ อ๋อ แล้วพาทัวร์บ้านเลยครับพาทัวร์บ้าน โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เห็นเสื้อหน้าครับไม่ให้ดูนะห้องนี้ห้องห้ามเปิดครับ โคตรเย็น
มีที่นอนสีขาวด้วย
ใช่ครับ
แขวนอยู่ตรง
นี่ครับอันดับที่บน นี่ครับ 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 ห้องน้ำครับห้องน้ำ เห็นครับ บาย
พ่อไม่ยอมใส่ไข่ให้อะดิ
นี่ครับบันไดขี้บ่นครับชมหน้าครับชมหน้าอันไดขี้บ่นครับ นี่ครับชมหน้าอันไดขี้บ่นครับของ oak gamerTV ครับ อันไดขี้บ่นครับอันไดขี้บ่น อย่าอันไดขี้บ่นครับ อ่ะโชว์ว่าไป ที่มันที่ไหนเนี่ย เหนื่อยจริงๆอีชาวะของยาโต มันจะสักอย่างสักอย่างนี่ หน้าเนี่ยเลย ซูมไปที่โจ ซูม
พี่โอ ทำไมไม่ถ่ายหนูมั่งล่ะ
อันตาขี้บ่นนะสมหน้าอันตาขี้บ่น
เจ้า
มาผมคงต้องขอตัวลาไปนี่สุดจ้าป้าสวัสดีด้วยกับผม oak gamerTV ครับมาโชว์วาร์ปครับ
ด้วย รายการ oak gamerTV
oak gamerTV ครับ
เขาใหญ่
ผมก็อยู่กับเขาครับ oak gamerTV
ก็
ตอนเช้าหมอกเบิ่มครับหมอกเบิ่ม
ได้สัมผัสอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่มีทางได้สัมผัสอะไรหมอกนี้ มาที่ไหนเขาใหญ่เขาใหญ่
นี่ครับผมหน้านาขี้บ่นครับ
ตามครับมาที่ไหนเนี่ยที่นี่
เขาใหญ่ก็
เขาใหญ่แล้วก็ที่ไหนครับ
ใช่ครับ
ส่วนไหนของเขาใหญ่
บนสุด
ถ่ายหนูหน่อยดิ
บนสุด
มันสุด
ถ่ายหนูหน่อย
ไม่เมื่อกี้เดินหน้าพี่
พี่โอ
ท่านผู้ชมก็ได้เห็น
ถ่ายหนูหน่อยดิ
นี่ครับอันดาขี้บ่นครับ
ท่านผู้ชมก็ได้เห็นหมอกเลยอยู่กรุงเทพไม่มีทางได้สัมผัสนะหมอกสวยๆแบบนี้ เราจะไปในมง ดงหมอกนั่น คาถาวับ
เดินไปในวงหมอกไอ้ครับ เดี๋ยวนะ ทีวีมัน
ไม่เห็นบ้านเลยอะ
บ้านฉันบ้านหายไปไหน เดี๋ยวข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวน่าจะอยู่ตรงแถวๆนั้นน่ะ ที่นี่มัน รถนี่นะ
เฮ้ยนั่นมันรถเลยอะ เฮ้ยนั่นมันเสาไฟเลยอะ
เดี๋ยวเราจะวับผ่านกันไปตรงทานม้าลายครับบางคนอาจจะไม่เห็นครับ หมอกบังครับ
ใช้จิตสัมผัสนะ
หมอกบังครับหมอกบังครับอยู่แถวๆนั้นครับ